Hi สวัสดีทุกคนเจอกับช่อง tong-longdo แล้วนะ วันนี้เป็นวัน day off ของเราก็คือวันหยุดจากการทำงานก็เลยจะมาทำคลิปว่า หนึ่ง วัน lifeguard ทำอะไรบ้าง เดี๋ยว
I'm Cassidy. I'm a Red Cross lifeguard instructor. I'm teaching Tong right now some of the stuff that's out of the water lifeguarding, stuff about the facility, preventing injuries, um, some stuff you do as a professional lifeguard. And tomorrow she's gonna go and do all the swimming and all the rescues and fun stuff like that. So yeah.
จะมาเล่าตั้งแต่การตั้งแต่เริ่มเข้างานปุ๊บ จนถึงเลิกงานเลย ซึ่งเราจะบอกก่อนว่าเราอะเริ่มงานส่วนใหญ่จะประมาณแปดโมงครึ่งจนบางวันก็สองทุ่มบ้าง บางวันก็เลิกสามทุ่มบ้าง แล้วแต่แต่ละวันของครูว่าแต่ละวันอะปิดกี่โมง วันนี้ก็แบบมาทำงาน lifeguard วันแรกหลังจากที่ฝึกเสร็จไปแล้ว สอง วัน ซึ่งหน้าที่เราหลักพอมาถึงอ่ะเขาก็จะแบบมี stand ให้ทั้งหมด สาม stand ทำงานกับเพื่อน lifeguard อีก สี่ คน แล้วก็เหมือนแบ่ง stand กันมี สาม ที่ใช่ไหมก็คนละ ยี่สิบ นาที แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆปุ๊บซึ่งหน้าที่หลักที่เราทำวันเนี้ยก็มีทำความสะอาดสระกับ bracket ยาวๆ เหมือนที่เอ่อตะกร้าไม่ใช่ตะกร้าสิเขาเรียกว่าอะไรนะที่เก็บของแบบไม้ยาวๆ ไว้รอบๆสระ This is my um new friend. His name is Zach.
Hello, hello.
Yeah, he teach me today. ซึ่งของเราเป็น country club อะทุกเขาจะพา towel มาเองก็ได้ แต่เราก็จะมีการเตรียมไว้ให้ลูกค้าเหมือนกัน ก็คือเราต้องมีการซัก wash แล้วก็ dryer ให้แห้ง แล้วก็มีการ roll อะไรแบบนี้ เมื่อเราเตรียมของเสร็จแล้ว แล้วก็ประมาณเก้าโมงสี่สิบห้าถึงสิบโมงอะเราจะมีการขึ้น stand ซึ่งสระของเราจะมีทั้งหมด สาม ส่วนจะมี baby pool มี middle pool แล้วก็มี main pool ซึ่งส่วนของ main pool จะมี diving board diving board ก็คือสำหรับไว้จัมกระโดดใช่ปะแล้วก็จะมีทั้งหมด สาม stand แล้วก็จะมีการ rotation every twenty minutes ก็คือจะมีการเปลี่ยนทุกๆ ยี่สิบ นาที ซึ่งหมายความว่าเราอ่ะจะมีเวลาพักแค่ ยี่สิบ นาทีเมื่อครบจำนวนคนแล้วอ่ะ แล้วก็แบบจังหวะนั้นอ่ะจะเป็นจังหวะที่เราไปหาอะไรกินเข้าห้องน้ำซึ่งเวลาที่เราขึ้น stand อ่ะเราห้ามใช้โทรศัพท์เว้ย แล้วเวลาเราขึ้น stand ใช่ปะเราต้องแบบมองรอบๆ แล้วก็จะมี whistle แล้วเราจะมีกระเป๋าเป็น backpack เดี๋ยวให้ดู นี่ก็คือจะเป็นการแต่งตัวของเราเมื่อไปทำงาน lifeguard นะ แล้วก็มี tube เป็นแท่ง ให้ไว้สำหรับช่วยคนเวลาคนจมน้ำอะไรอย่างนี้เขาเรียกว่า tube เราจะพูดคำภาษาไทยอธิบายไม่ถูก แล้วเราก็จะมีการนั่งแล้วก็เฝ้ามองคนแล้วก็แบบดูไม่ให้เด็ก children อะไรเงี้ยทำผิดกฎ แบบไม่ทำอะไรแปลกๆอ่ะ ห้าม um, stay away from rope walk please ไม่ก็ one bounce กระโดดแค่หนึ่งครั้ง no don't fight แบบห้ามทำอะไรแปลกๆที่แบบเป็นเชิงอันตรายอะไรเงี้ยก็คือดูแลความปลอดภัยของคน แล้วก็เราอ่ะจะมีการพอหลังจากนั้นถ้าเราอยู่ใน gazebo ใช่ปะคนอื่นก็จะไป stand ก็คือทุกๆหนึ่งชั่วโมง every hour จะมีการเช็คสารเคมีในน้ำเช็คสารเคมีก็คือการเช็คคลอรีนนั่นเองก็คือเช็คค่า pH ว่าค่า pH อะเหมาะสมหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะให้ดูคลิปนะว่าเวลาเราเช็คคลอรีนเราจะทำยังไงบ้าง แล้วก็จะตรวจทั้งหมดสาม pool ทุกๆชั่วโมงอะไรอย่างนี้ ก็คือมีการหยดสารดูค่า pH กดเบสว่าเออค่าเท่านี้นะที่ควรจะเป็นของ pool แล้วก็แบบดูความเรียบร้อย แล้วก็มันจะมีปัญหาทุกๆอย่างแบบเด็กอะเข้าใจความเป็นเด็กปะเขาจะมีคำถามตลอดว่าทำไมทำอย่างนี้ไม่ได้ทำไมอะก็คือเด็กฝรั่งอะเขาจะอารมณ์กล้าคิดกล้าถามแล้วเด็กฝรั่งก็จะแบบ เอ๊ะ อ๋อ แต่ถ้าเราอธิบายเขาดีๆ ก็คือการทำ lifeguard เราคิดว่ามันได้ภาษาเยอะมากเลยนะ คือเราต้องคุยกับทั้ง เราต้องคุยกับ parents เราต้องคุยกับ children เราต้องคุยกับ coworker ซึ่งในส่วนเนี้ยสระเราที่เราไปทำอ่ะ เราไม่มีเพื่อน international ที่เป็นคนไทยเลยเว้ย international ประเทศอื่นก็ยังไม่มาสระเรามีแค่เราที่เป็น international ที่แบบเป็นเราคนเดียวอะแล้วก็เพื่อน coworker ส่วนใหญ่ของเราอะจะเป็น teen อารมณ์ประมาณ fifteen sixteen แล้วก็เพื่อนของเราก็คือน่ารักมาก Hi.
Hey!
What is your name? You can.
I'm Maggie.
Yeah.
I- I'm Emerson.
I'm Oscar.
This is my coworker. She's so nice.
Yes.
Yeah. แล้วก็ pool manager ของเราก็จะเป็นนิกกับอลิซาทั้งสองคนก็เป็นเพื่อนของเรานะคะ ซึ่งทั้งสองคนก็คือน่ารักมาก เราแบบมีความสุขในการทำงานนะ แต่ว่าเวลาที่เรานั่ง stand ใช่ไหม เราก็จะแบบเราต้องกินน้ำเยอะๆอะทุกคน แล้วเราก็พกยาดมไปด้วยอะก็คือยาดมที่เอาไปเตรียมจากไทยก็แบบ มันอยู่ตรงมันต้องอยู่กลางแดดตลอดแบบ คือคนหนึ่งอะจะอยู่บน stand ทุกๆประมาณสาม stand ก็คือหนึ่งชั่วโมง บางครั้งถ้าคนน้อยตรง middle pool เราก็ไม่ต้อง stand ใช่ไหม แต่ส่วนใหญ่ก็คือสี่สิบนาทีที่ต้องอยู่บน stand แล้วได้พักยี่สิบนาทีต่อรอบ เราก็เลยแบบต้องกินน้ำเยอะๆ lifeguard อะเป็นงานที่ไม่ยากนะ แต่แบบมันต้องใช้ความอดทนก็คือขึ้น stand ใช้โทรศัพท์ไม่ได้ ต้องมีความอดทนกับอากาศ ก็คือมันจะร้อนแล้วคือแบบผิวเราก็คือแทนแล้วอะถ้าดูตั้งแต่แบบคลิปแรกๆใช่ปะคือผิวมันจะไม่ได้แบบนั้นขนาดเนี้ย แต่นี่ก็คือพยายามทาครีมกันแดดคือทาทุกๆชั่วโมงถ้าแบบเท่าที่นึกออกได้นะ ก็คือพยายามใช้ครีมกันแดดเยอะๆ ใส่หมวกบ้าง บางครั้งเราก็แบบ เอ่อใส่เสื้อทำงาน อะไรอย่างนี้ แต่ส่วนใหญ่ก็บางครั้งก็ถอดบ้างให้เหลือแค่ชุดว่ายน้ำ two piece อะไรประมาณนั้น แล้วเราก็แบบพอหลังจากที่เราจบ stand ใช่ไหมพอหนึ่งชั่วโมงก่อนปิดสระเราก็จะมีการเริ่ม clean ก็คือพอเวลาเรา clean อ่ะมันต้องมีหนึ่งคนที่อยู่ stand ตลอดเวลา ก็คือไว้ดูเด็กที่เหลือก่อนที่จะกลับบ้านอ่ะ แล้วเราก็จะมีการ clean แล้วรอบสระก็คือแบบ ถ้าเพื่อนๆเห็นเก้าอี้อารมณ์ข้างหลังใช่ไหม มันก็เป็นเราต้องเคลียร์เก้าอี้ให้จัดเป็นที่เป็นทาง เก็บขยะ เก็บขยะปุ๊บ แล้วก็ต้องมีการเช็คห้องน้ำว่าสะอาดไหม เช็คพื้นที่รอบๆว่าเออ clean แล้วหรือยังอะไรงี้ แล้วก็ต้องมีการเช็ค towel ต้องมีการส่งซักผ้า แล้วก็ <laughs> คือเวลาส่งซักแต่ละรอบมันก็จะแบบเหนื่อยแบบผ้าเป็นกองตันแบบนี้แล้วเราก็ต้องแบกไปอะแล้วก็มีการทิ้งขยะ ซึ่งแต่ละวันก็ทำงานประมาณแบบ สิบสอง ชั่วโมงต่อวันกลับมาก็คือเหนื่อยมาก แต่เราคิดว่าการทำงาน lifeguard เป็นงานที่สนุกนะ ก็คือแบบ คือถ้ามีเวลาว่างใช่ไหม มันจะมีช่วง rest period ก็คือ every fifty minute เราจะมีการเป่าปุ๊บเพื่อมีการพักสระ เด็กทุกคนก็จะออกจากสระไปทำนู่นนี่นั่นไปกินขนม แล้วก็พอครบเลข o'clock อะก็คือครบเลขศูนย์ใช่ไหม เขาก็จะกลับมาเล่นอีกทีนึง ซึ่งเราอะรอ rest period เยอะมากๆ มันจะเป็นจุดที่เราแบบได้พักเพิ่มขึ้นอะสักสิบนาทีได้หายใจจากการนั่งบน stand อะก็คือการที่เรานั่งนานๆมันก็จะเมื่อยก้น แต่เราก็แบบการทำเป็น lifeguard เราสามารถเปลี่ยนอิริยาบถอะไรได้นะ คือเราสามารถ move มายืนบ้างอะไรอย่างนี้ถ้าอากาศมันไม่ร้อน แต่ส่วนใหญ่ถ้าอากาศร้อนเราก็จะนั่งบน stand แต่ถ้าแบบช่วงเย็นๆแล้วอะเราก็จะมีการยืนแล้วก็ถือ tube พร้อมการ์ดตลอดเวลาอะไรอย่างนี้ ซึ่งก็แบบ เออการทำงาน lifeguard ก็ไม่แย่ที่แย่ก็คือแค่ผิวแทน แต่ที่นี่ก็คือคนที่นี่เขาชอบตากแดดมากเลยอะเหมือนการที่แบบ เออตากแดดก็คือชิลๆแต่สำหรับ Thai people คือแบบไม่ได้ชอบแดดขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้ไม่ชอบแดดเข้าใจไหมแต่การเข้าใจความเป็นคนไทยว่าอากาศมันร้อนแบบแสบผิวแต่นี่ก็ต้องแบบมาทำแล้วก็ได้ผิวแทนมา อะไรอย่างนี้ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะแทนกว่านี้ได้อีกก่อนกลับไทย แต่เราก็เหลือเวลาทำงานอีกสักประมาณเดือนหนึ่งแต่เราก็จะกลับประเทศไทยนะคะ ซึ่งเงินที่เราได้week ล่าสุดอะเราทำไปประมาณ เจ็ดสิบห้า ชั่วโมงใช่ไหม ได้มาทั้งหมด เก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ กับมีเศษนิดๆก็คือทำงาน เจ็ดสิบห้า ชั่วโมงไม่ถึงสอง week อะ week กว่าๆได้ เพราะว่าเราเริ่มงานไม่ครบ week ได้มาสักประมาณ สามหมื่นสามร้อย บาท ก็คือดีมากๆคือหน้าที่มันไม่ได้หนักเลยเว้ย ก็แค่ทำความสะอาด stand ถ้าพูดย่อยๆนะทำความสะอาด stand ทำเช็คอินทำพวกของแบบ easy stuff ดูแล clean manage ไม่ให้pool เกิดความวุ่นวายอะไรอย่างนี้ เราคิดว่าเป็นงานที่ดีมากๆ แล้วเราก็ได้ฝึกภาษาคือเรา talk English speak English every day คำไหนที่ไม่เข้าใจก็คือ please explain me อะไรอย่างนี้ ซึ่งเพื่อนร่วมงานก็ไม่น้อยที่จะอธิบาย เราคิดว่างาน lifeguard เป็นงานที่แบบสนุกแล้วก็ท้าทายดีสำหรับแบบคนที่ชอบ เอ่อเขาอะไรนะ ชอบว่ายน้ำแต่ก็แบบไม่อยากไปทำงาน serving อะไรนี้ งานนี้อาจจะเป็นงานตัวเลือก เพราะว่าเงินดีแต่ก็ต้องเข้าใจจุดที่ว่าแบบเราก็ต้องอยู่กลางแดดตลอดเวลาอะไรเงี้ย ก็คือจะมีผิวแทน ถ้าคนที่ชอบผิวแทนก็คือ งานนี้นะคะ คือตัวเลือกที่ดีเลยค่ะ หวังว่าแบบคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามฝากทุกคนติดตาม tong-longdo ไปเรื่อยเดี๋ยวถ้ามีอะไรที่แบบทำแล้วเป็นประโยชน์อ่ะก็จะมาเล่าประสบการณ์เรื่อยๆ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ บ๊ายบาย